สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วหนึ่งท่าน โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ สองท่านแล้ว ไลฟ์สดสักประมาณ 10-20 นาทีเดี๋ยวก็ไปทำงานแล้ว ถึงที่ทำงานแล้ว หนึ่งท่านหายไปแล้ว น่าจะเป็น <coughs> ไม่คอมเมนต์มาเลย จะคุยอะไรเนี่ย ช่วงนี้ระวังนิดนึงนะคะ โควิด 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 ขอบคุณมากนะคะ ที่กดไลค์ให้ เป็นกำลังใจให้ป้าเถา ว่าจะไลฟ์ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า พอไปถึงเลิกงานไปก็เหนื่อยก็เลยหยุดซะก่อน นอนตอบคำถาม FC ดูแลด้วยตอนนี้ก็คือโควิด ล้างมือบ่อยๆ เนี่ย ที่ป้าทำก็เขา เวลากินข้าวก็เราเปิดปากใช่ไหม เราไม่ได้ใส่แมส ก็จะห่างกันนิดนึง เพราะว่ามันมีติดเพราะว่ากินข้าวร่วมกันนะคะ เสียงพูดเสียงคุยอะไรกันอย่างเงี้ย ระวังนิดนึงนะ ไปไหนมาไหนน่ากลัวมากน่ากลัวมาก มันใกล้ตัวเราจริงๆ พอรู้ว่า โอ้ เป็นอย่างนี้เกิดขึ้นพากันกลัวแล้ว กลัว น่ากลัว น่ากลัวจริงๆ ดูแลสุขภาพด้วยทุกท่าน หายไปหมดแล้ว เนี่ย ป้ามาป้าก็นั่งรถ ถ้าคนไหนที่ว่าปิดแมสใช่ไหม เอาแมสลงมาที่คางนี่ก็จะเหล่แล้ว ทำไมเขาไม่ปิดแมสอ่ะ ขึ้นรถโดยสารนะคะ เมื่อเช้านี้ป้ามา ขึ้นรถมา ขึ้นตรงตลาดนะ ติดสกรีนที่ตลาดนะ ตลาดก็วัดอุณหภูมิใช่ไหม อุณหภูมิปกติเขาก็ติดไอ้ผ่านเข้าตลาดก็ได้ แต่ว่านางขึ้นมานะนางไม่ใส่แมสอะเอาแมสมาอยู่ที่คางอะแล้วก็มาเที่ยวสวัสดีคนนู้นคนนี้ น่าจะเป็นที่ทำงานแผนกเดียวกัน หรือว่าสีเสื้อเขาเหมือนกันน่ะ จะประมาณแม่บ้านหรือเปล่าไม่รู้แถวข้างในศิริราชนะคะ ตึกไหนไม่รู้แหละ แล้วก็อุ๊ยทำไมไม่ใส่แว่นน่ะเนาะเอ้ยทำไมไม่ใส่ แมสอ่ะ ก็เหล่กันทั้งคันรถนะคะ น่าเกลียดมาก ต้องรับผิดชอบสังคมนิดหนึ่งอะเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อะไร เอ๊ะทำไมไลฟ์ป้าหายไปอันหนึ่งอะ ไลฟ์หายอะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ลุงเหิมป้าเทา เช้าเช้าอากาศหนาวอยู่เลยนี่ ที่กรุงเทพก็เย็นๆนะคะ แต่ไม่ถึงกับหนาว ป้านะเขาไปเบิ่งอันเพิ่นอยู่เกาหลีนะพากันไป <laughs> พากันเล่นอันถีบจักรยานที่น้ำแข็งว่าซั่นโอ้ยบ่ย้านนั่นน้ำแข็งแตกแล้วจะหลุมลงไปในน้ำนะแม่น้ำมันแห้งเลิกเนาะ ย่านมันลงไปบงหันนะคือน้ำแข็งที่เขาอยู่ในหนังอะนะที่ว่าเรืออะไรเขาเรียกไททานิกอะ <laughs> ที่ดูอะ นั่นแหละป้าเลยย่านที่ว่ามันน้ำแข็งมันแตกแยกออกไปแล้วก็มันจะมีน้ำอยู่ข้างในน้ำเป็นน้ำอะขนาดเฮาตกปลาเฮาก็ยังตกได้เนาะเจาะน้ำแข็งลงไปแล้วก็ย่อนเบ็ดลงไปอะ อันนี้เพิ่นไปถีบจักรยาน ถีบจักรยานตรงน้ำแข็งเพิ่นว่า โอ้ยย่านคนแถวนั้นเขาบ่ เฮาต่างบ้านต่างเมืองเนาะไปเฮ็ดจังซั่นน่ะย่านน่ะป้าน่ะย่าน ว่านี่ ผู้ลางคนบอกอะ อยากหนาวนักใช่ไหมวะอยากหนาวนักใช่ไหมลูก ไป ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วไปว่ายหิมะอยู่หน้าเฮือน <laughs> โอ้ยป้าไปเม่มว่าแบบนี้ป้าบ่เอาเด้อหนาวแห้งวะ ว่าหนาวนักใช่ไหมหนาวนักใช่ไหมวะ ว่ายน้ำว่ายหิมะจับหิมะโยนอยู่จวกจวกจวกอยู่ มาแล้วผู้หนึ่ง กดไลค์ให้ป้าแหน่เด้อกดไลค์ให้แน่ เอาสัก10 นาทีมื้อนี้ ว่าสิไล่ตั้งแต่พุ่นน่ะ เมื่อวานนี่ กลับไปก็เมื่อย นอนตอบคำถามซะ FC ตอบหมดแล้ว จืนจืนตอนนี้จืนอยู่หมู่เพิ่นผ่านแล้วน้าแอวน้าแอวผ่านแล้วเพิ่น น้าแอวแล้วเฮ็ดคลิปแล้วผ่านแล้วตอนนี้เราเก็บเหรียญอยู่ เก็บเหรียญเก็บเหรียญน้าแอว อันดันดันกันไปเพิ่นว่าซอยกัน อันไปคือเต่านะว่า บ่ทันหมู่ 38 39 ไปไหว้กัน ไปถีบจักรยานอยู่น้ำแข็งว่าซั่น โอ้ย แล้วก็มีอีหยังอะ ตะลูด หมากตะลูด อันของคนเกาหลีว่าซั่น มันสิมีอันไม้ข้างๆ เป็นแหลมๆ มาสองอัน แล้วก็ขึ้นกระดานไม้ แล้วก็ตะลูดตะลูดไปว่าซั่น ก็สิคือประมาณบ้านเราเขาอันไปตุ้นหาหอยแครงอ่ะ ประมาณนั้นแหละ ป้าว่า ไปหาหอยแครงกัน ตูดตูดตูดไป อันบ้านเฮาเป็นขี้ตมเนาะ ขี้เลน เขาเจ้าก็เป็นน้ำแข็ง คือสิหนาว แต่ละคนหน้าแดงผู้ <laughs> หน้าดำใส่ หน้าแดงใส่เสื้อกันหนาว แต่ว่าเด็กน้อยนะ กำลังหนุ่ม กำลังแน่น แข็งแรง แต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่อยู่เฮือนแล้วเนาะ บ่เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เขา มีแต่ผู้บ่าว บ้านเฮานี่แหละไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นนะ ป้าก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นตะลูดน้ำแข็ง เล่นน้ำแข็ง โอ้ย ปากซีดปากเซียวบ้าง ขนาดผู้บ่าวได้นะ แล้วผู้เฒ่าสิเป็นจั่งใด ผู้เฒ่าก็แข็งตั๊ว บ่ออกไปซ้ำป้า หนาว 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 ขนาดที่ทำงานหนาวๆ ป้ายังใส่เสื้อกันหนาวเลย อันอยู่เวรในใส่หมวกจัดเต็มเลย <laughs> ในขณะที่เด็กเด็กๆ หนุ่มๆ อ่ะ เขาก็ใส่เสื้อตัวเดียว ใส่เสื้อกาวตัวเดียว เราในเสื้อกันหนาวใส่หมวก เขามาส่งแล้ว ตกกระจาย อ้าว ตกลงอยู่ไหนเนี่ยป้า ฉันหนาว <laughs> หัวหน้าก็อนุญาตนะ เออ เออ ว่ากระหม่อมบางแล้วพี่ ผมมันร่วงหมดนะ ขอใส่หมวก <laughs> จริงๆ เขาก็ไม่อยากให้ใส่นะ เพราะมันเชื้อโรคติดเชื้อ นั่นแหละ น่ากลัว โลกทุกวันนี้น่ากลัว เพิ่นได้วัคซีนแล้วได้ แต่ว่าอเมริกาเพิ่นฉีดกันแล้ว พี่แผนกเนี้ย แกออกจากงานแล้วก็ไปแต่งงานที่กับคนอเมริกาแถวแคลิฟอร์เนีย แกลงเฟซนะ แกบอกว่าได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ว่าอย่างเงี้ย ขับรถเข้าแถวไปว่าซั่น อันคืออยู่ในหนังนี่แล้วอะ เหมือนอยู่ในหนังเลยที่ว่าโรคระบาดแล้วไปขับรถเข้ารับวัคซีนน่ะ ประมาณนั้นน่ะ คืออยู่ในหนังแล้วอะนะ คนต่างประเทศเขาเจ้าได้แล้ว เมืองไทยเฮายังบ่ได้ฉีด ผู้ใดยังบ่ได้ฉีดจักคนหมด <laughs> กำลังยึงยังยึงยังกันอยู่ บางจังหวัดก็เอาเงินพ่อเมืองอุดรบ่ อุดรลาวสิซื้อวัคซีนให้คนอุดร ลุงทำ Channel สวัสดีค่ะลุง ลุงทำ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ป้าหน่อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ดีใจ ดีใจ กำลังคุยเรื่องอันโควิดนี่ ไปไสมาไสอันบอกว่าปิดแมสเด้อ ย้าน ย้าน จักผู้ใดไปไสมาไสเนาะ ต่างคนต่างไป อันเขาว่าละแวกบ้านหมู่บ้านเป็นกัน อย่าไปเว้า อย่าไปคุยแล้วเขาว่า มันไม่แสดงอาการ ล้างมือบ่อยๆ นะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ให้ ถ้าไม่มีล้างมือก็แอลกอฮอล์เจลเนาะ ปิดจมูก อย่าจับหูดังหูดังอะนะ สีหูสีตานะ เขาว่าสารคัดหลั่งอะ ไอฮัดเชอร์ฮัดเชอร์นี่ค่ะ ลูกสาวเพิ่นขึ้นรถเมล์ เพิ่นว่า อันอยากจาม อยากจามในรถเมล์ แต่ว่าไม่กล้าจาม เดี๋ยวคนจะรังเกียจ เพิ่นว่านะ ทั้งๆ ที่เราจามแบบไม่ได้เป็นอะไรอะ ป้าก็เลยว่า อันอดจามเอาให้ตดออกมา คนบ่มีรังเกียจ ถ้าตดคนสิบ่รังเกียจ ถ้าจามนี่คนรังเกียจได้ ตอนนี้ตดก็ตดไปโลด <laughs> จั่งซั้นล่ะ เอ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานแล้ว ขอบคุณจ้า